เจ้าหน้าที่เทาเจ้าหน้าที่ไทยนี่นะ มันเป็นปัญหาที่ ยากแก่การแก้สำหรับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง จากกรณีที่คุณหลิว อะไรจงอี้ใช่ไหมผู้ช่วยรัฐมนตรี ของประเทศจีน ที่เข้ามาประเทศไทยในการประสานงานร่วมกันในการจับมือกับ ทางราชการไทยนะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอคุณหลิวจงอี้เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดนะครับว่า สิบรรดาการกระทำความผิดต่างๆหรือแม้กระทั่งแก๊งเทาเนี่ยนะมันมีแก๊งไทยอยู่เยอะสำหรับเจ้าหน้าที่ ผมฟังอดีตหัวหน้าอะไรผู้บัญชาการภาค 6 มั้ง ออกมาพูดนี่นะ ผมนี่เข้าใจลึกซึ้งเลย นะว่าเจ้าหน้าที่เทาไทยมันมีอยู่เยอะ กรณีหลิวจงอี้มาประเทศไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าเราไปดูประวัติคุณหลิวจงอี้เนี่ยไม่ธรรมดา นะเป็นมือปราบตัวสำคัญ และก่อนเข้ามาประเทศไทย เขาส่งสายลับเข้ามาสืบข้อมูลหมด นะว่าไอ้ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ ปราบกันที่พม่าเนี่ย นะมีคนจีนอะไรเป็นยังไงข้าราชการไทยใครบ้าง ที่มีส่วนเอี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อมูลจากประเทศจีนเนี่ยนะเขาชัดกว่าประเทศไทย ถ้าเราจะไปหวังข้อเท็จจริงจากประเทศไทยในเรื่องการที่จะไปจับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะไม่มีทาง แต่พอคุณ หลิวจงอี้เข้ามาป๊อปเนี่ยท่านเห็นไหมฮะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมวดี นะ ที่พม่าอย่างที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย ปรากฏว่ามีการย้าย4ผู้กำกับ ใช่ไหมย้าย2ผู้การ ผู้กำกับตม. นะมีตำรวจแม้กระทั่งยศร้อยตำรวจโทก็ยังมี นะที่ดูแล้วมีพฤติกรรมน่าจะร่ำรวยผิดปกติ สิ่งเหล่านี้คือข้อมูลจีนที่เขาตรงไปตรงมานะแล้วเขาเป็นข้อมูลแน่น ยากแก่ คนที่ เป็นผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปเมื่อเห็นข้อมูลจากหลิวจงอี้แล้วเนี่ยยากแก่การปฏิเสธ เพราะถ้าเมื่อใดไปปฏิเสธนั่นก็หมายความว่าไม่สามารถปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ นะฮะไม่มีทางเพราะอะไร ก็ข้าราชการไทยเนี่ยนะครับ ไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ไปมีส่วนได้เสียไปมีผลประโยชน์ นะไม่ว่าจะเป็นคาสิโนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลบหนีเข้าเมืองค้ามนุษย์ ยาเสพติดโอ้โห ผมฟังแล้วมันมีความหดหู่นะถ้าเทียบเรากับประเทศจีนอย่างประเทศจีนผมเห็นในบรรดาคลิปต่างๆการลงโทษเด็ดขาดเฉียบขาด นะครับ เราจะว่าสงสารก็สงสารแต่ว่าถ้าพูดถึงการกระทำผิดถ้าปล่อยปละละเลยมากมันก็เรื้อรัง นะจับประหารกันเป็นว่าเล่นที่ประเทศจีน อันนี้ดูจากคลิปดูจากข่าว แต่สำหรับประเทศไทยแล้วโทษประหารชีวิตแทบไม่มีการประหารเลย แม้แต่ศาลมีคำพิพากษาแล้วว่าให้ลงโทษประหารชีวิต อันนี้คือปัญหาของประเทศไทยในความแข็งของกฎหมาย นะครับ หรือความเด็ดขาดของกฎหมาย แต่ก็เป็นปัญหาอีก ประเทศไทยครั้นจะอาศัยความเด็ดขาดทางกฎหมายเหมือนจีน ก็มีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมไทย นะคำว่ากระบวนการยุติธรรมไทยนั้นไม่ใช่ว่าศาลอย่างเดียว มันเรียกกระบวนการตั้งแต่ชั้นต้นตั้งแต่ตำรวจ นะครับ ความไม่นิ่งเนี่ยมันแน่ <laughs> ความไม่นิ่งนี่มันแน่หมายความว่ามันไม่แน่นอน นะตำรวจ นะก็เป็นกระบวนการยุติธรรมชั้นต้น ถ้าทำสำนวนบิดเบี้ยว พอไปถึงอัยการก็บิดเบี้ยวตาม พอไปถึงศาลศาลไม่ได้เห็นอะไรเลย ก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยความ error หรือความคลาดเคลื่อนสำหรับกระบวนการยุติธรรมไทยมันสูง พอสูงคนเราพอไปประหารชีวิตปั๊บเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ อันนี้คือปัญหาของกระบวนการยุติธรรมไทยเช่นเดียวกัน นะครับ โทษหนักๆในประเทศไทยบางทีก็เลยกลายเป็นลดหย่อนกันไปซะเยอะ ไอ้คนที่อาศัยช่องว่างจาก โทษที่มันจะได้รับเนี่ยครับก็เลยทำมาหากินในแก๊งเทากลุ่มเทา นะครับ เทาจีนก็มีอยู่เยอะ นะเทาไทยนี่เยอะกว่าเข้าไปอีกเอาแล้วที่นี่มันจะอยู่กันได้ยังไงณวันนี้เลยฝากประเด็นในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ว่า ไอ้บรรดากลุ่มแก๊งก๊วนที่ดราม่าสร้างกระแส นะเพื่อจะโจมตีว่าหลิวจงอี้มาประเทศไทยระวังอำนาจอธิปไตยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่าเลิกเถอะ นะบางทีก็ต้องให้เขาเอาข้อมูลลับๆของข้าราชการไทยมาเปิดเผยบ้าง นะจะว่าเหยียบหน้าข้าราชการไทยก็ต้องยอมแล้วครับเพราะข้อมูลเขาแน่เขานิ่งกว่า เห็นไหมล่ะผมถามว่าถ้าไม่มีหลิวจงอี้มีข้อมูลแน่นๆอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยนะครับ เราจะกล้าไหมย้าย4ผู้กำกับ2ผู้การ แล้วยังไม่พอบางผู้การโอ้โหนะครับ ตามข้อมูลนี่เกี่ยวโยงเชื่อมโยงเลยอย่างนี้เป็นต้น ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับท่านทักษิณชินวัตรเดินทางไป ที่ไหนบรูไนใช่ไหมอันนี้ก็ ท่านก็ เน้นประเด็นเรื่องการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์เช่นเดียวกันทางด้านเศรษฐกิจเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับอันนี้ก็เป็น ความตั้งใจของรัฐบาลที่จะทำอยู่เข้าใจครับแต่ว่า ปัญหาคือข้าราชการไทย เจ้าหน้าที่เทาเจ้าหน้าที่ไทยอันนี้คือตัวปัญหา นะครับโดยเฉพาะยิ่งบรรดาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย แม่นะครับจะมีสักกี่คนในประเทศไทยเนาะ ที่เรียกว่าตำรวจไทยแล้ว ไม่มี ใต้โต๊ะบนโต๊ะเนี่ยนะ ไม่รีดไม่ไถ <laughs> มันจะมีสักกี่คนในประเทศไทยนะ ก็เลยเป็นเรื่องเรื้อรังอยู่พอสมควร ครับ วันนี้เอามาฝากครับ ช่วยกันคิดหน่อยแล้วกัน ท่านทั้งหลายที่ติดตามก็ลองคอมเมนต์กันดูสินะฮะ ว่าจะทำยังไงนะครับ ไอ้บรรดาเจ้าหน้าที่เทาเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยนะครับ มันจะได้หมดสิ้น หรือว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเยอะๆ เพราะนับวันมันนับจะมากขึ้นเยอะๆนะ ไม่ใช่น้อยลงนะ นับวันมันจะมากขึ้นเยอะๆ ตามภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่นี่ ครับ เอาละครับ จำนงค์ ไชยมงคล ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ